เอ็มจริง
พี่มวยครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกัน
ไปไหว้พระค่ะ
ไปไหว้พระ
แค่นี้กูก็หาแล้ว ทำใจไม่ได้
เราไปไหว้พระเราจะไปไหว้หลวงปู่มั่นจริงๆอืม
อ๋อ
นะเรา
ในฐานะที่พี่มวยเป็นเป็นผู้
เอ้ยทำไมเอาเอาหลวงปู่มั่นมาไหม
เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักนะพี่
เหรียญหลวงปู่มั่นอ่ะ
อ่ะ
น่าจะเอามาแล้วลืม
มี pocket money
โอ้โห
เงินอะไรวะ
มี มีเงินอะไรวะ pocket money
มีเงินอะไรวะ
อ่า
โอ้ยไปกับเอ็มเยังไปกับเอ็มเยังมีเงินอะไรวะอะไรวะใช่ไหม
พี่ตุ๊ก
เออ นี่เงินอะไรวะอันนี้
เอาเงินไปใช้อย่างถูกต้อง
อะไรวะ
เงิน <laughs> เอาเงินไปใช้อย่างถูกต้องนะอ่า
เดี๋ยวก่อนไม่เข้าใจว่าทำไมของพี่มันถุงบางของพี่ม้วย
อ่า
ไหนวะ
อ่าเมีย เมีย เอาเงินไปใช้อย่างถูกต้อง
อันนั้นเหลือเท่าไหร่ ฮะ
ขอบคุณค่ะ
อันนั้นอันนั้นเหลืออะไร
อ่า
เออ
คนเนี้ยไม่เคยออมกับเขาหรอก
เหลือยี่ห้า
แต่มีเงิน
ยี่ห้าป่ะ ไม่รู้
คนนู้นออม
เขาเขียนไว้ข้างล่าง
สี่ห้า
ประจำของของพี่ตุ๊กสี่พันห้า
โอ้โหทำไมได้เยอะวะ
ของพี่มวยสองพันห้า
เออทำไมได้เยอะกว่า
ตามตามที่ออมมาเขาออมมาสองคน
เพราะสองคน
ทำไมเออเงินอะไรอ้วกทำไมเงินอะไรอ้วกนี่
มีการ มีการถามว่า